สวัสดีครับ JT ฟาร์มครับ วันนี้มาชมนกกระจอกเทศกันครับ อันนี้เป็นลูกนกกระจอกเทศสายพันธุ์คอน้ำเงินครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด เดือนเมษายนครับผม นี่ลูกนกกระจอกเทศที่อยู่ในฟาร์มของเราครับผม ไซส์นี้ก็กำลังจะเป็นไซส์หนึ่งเดือนครับผมก็คืออีกสองวันเต็มเดือนครับผม ก็ชุดนี้นกสวยๆเลยครับ เป็นสายพันธุ์คอน้ำเงินครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถทักแชทหรือว่าโทรสอบถามเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ เก้า เก้า หก หนึ่ง สี่ ครับผม ชุดนี้เช็คเพศแล้วก็ได้ตัวผู้ประมาณ สิบ ตัว ตัวเมีย สิบห้า ตัวนะครับผม ก็เพื่อนๆท่านใดสนใจโทรสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมพิกัดฟาร์มก็บ้านปือเกียนตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ของเรานี่เองครับผมก็ถ้า จับพิกัดก็พิมพ์ว่า JT ฟาร์ม ภาษาไทยเลยครับผมก็จะมาถึงที่ฟาร์มของเราเลยครับผม ก็ชุดนี้จำหน่ายตัวละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ คู่ละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผมท่านใดสนใจก็ดูคลิปเก็บจบก็รู้เลยนะครับว่าราคาที่ JT ฟาร์มจำหน่ายครับผมอันนี้ก็คือตัวละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท คู่ละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับผมก็สามารถขับรถมารับเองหรือว่ามาเลือกเองที่ฟาร์มของเราครับผมนก ที่ฟาร์มของเราแข็งแรงสวยสมบูรณ์ทุกตัวกันนะครับผมนี่เด็กๆกำลังกินอาหารตอนเย็นกันอยู่นะครับผมเราก็จะปล่อยไว้อยู่คอกประมาณนี้นะครับผมก็มาเลือกมาชมได้ครับผมก็ JT ฟาร์มมีแบ่งนะครับผมก็จะเอาเป็นตัวผู้หนึ่งเมียหนึ่งก็ได้ครับหรือไม่ก็ท่านใดอาจจะมีงบเพิ่มเติมก็เป็นผู้หนึ่งเมียสองก็ได้ครับผมดูระบบการขับถ่ายกันครับผมถ้าน้ำใสๆแบบนี้นกไม่ได้ติดโรคไม่ได้ติดเชื้ออะไรเลยนะครับผม ก็สนใจทักสอบถามเข้ามาได้นะครับผมก็ช่วงนี้มีจำหน่ายอยู่ที่ประมาณนี้ครับอันนี้อัปเดตเป็นวันที่ยี่สิบแปด อ่าวันที่ยี่สิบแปดเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมก็เพื่อนๆท่านใดสนใจทักข้อความ inbox หรือไม่ก็โทรสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมโอเค ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง JT ฟาร์ม ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ